นะครับเพิ่งเด็ดเลยครับ จะไปชำดูใช่ไหมครับ อันนี้ก็หัวใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จุ่มเร่งรากให้นะครับ เรียบร้อยเร่งรากเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 250 บาท ตัวนี้ก็ 70 บาทนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ดีนะครับเนี่ย เป็นยาเร่งรากชำรากชำหน่อให้มีรากนะครับ เทคนิคคือ เทคนิคที่ เด็ดหน่อปุ๊บเนี่ย ต้องรีบชำต้องรีบมาจุ่มน้ำเลยครับ จุ่มเต็มๆไปเลยครับ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก1 อาทิตย์ หรือ5 วันก็ได้ แล้วก็ไปชำดูชำบนดินญี่ปุ่นหรือหินภูเขาไฟก็ได้นะครับ ให้มันชื้นๆตลอดเวลานะครับ โอเคครับ